สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงมาแนะนำการ์ตูนสั้นๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่โรงเรียนไม่ได้สอนนะคะ เกี่ยวกับ Active และ Passive income ค่ะ
ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง บนภูเขาที่งดงามแสนไกล มีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนรักกันอาศัยอยู่ ชื่อปาโปนและบรูโน่ พวกเขาทั้งคู่ยังหนุ่มแน่นและใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า พวกเขามักจะพูดคุยถึงความใฝ่ฝันอยู่เสมอ พูดคุยถึงวิธีที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขาไม่กลัวการทำงานหนัก และเฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย มองหาโอกาสที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง และแล้ววันหนึ่ง โอกาสนั้นก็มาถึง มีผู้นำในหมู่บ้านได้มีความคิดที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาใช้งานในหมู่บ้าน พวกเขาได้ตัดสินใจว่าจ้างปาโปนและบรูโน่ให้นำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขาลงมาสู่ที่หมู่บ้านด้านล่าง พวกเขาจะได้รับค่าจ้างตามปริมาณของน้ำที่สามารถนำลงมาสู่หมู่บ้าน บรูโน่และปาโปนตัดสินใจรับงานมาทำอย่างกระตือรือร้น ในทุกวันพวกเขาทั้งสองจะนำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อไปขนน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขา แล้วขนกลับมาสู่หมู่บ้าน ไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้น พวกเขาทำงานอย่างหนักตั้งแต่เช้าจรดเย็น ในทุกๆเย็นพวกเขากลับบ้านพร้อมกับค่าจ้างในการขนน้ำในวันนั้นๆ บรูโน่พึงพอใจมากกับงานที่ทำและรายได้ที่เขาได้รับ เขาแน่ใจมากว่าความฝันของเขาจะกลายเป็นจริง บรูโน่คิดว่าเขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น ถ้าเขาใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้น เพื่อขนน้ำให้ได้มากขึ้นในแต่ละครั้ง เขายังเชื่อด้วยว่ารายได้ที่เขาได้มากขึ้น ในไม่นานเขาจะมีเงินจำนวนมากพอที่จะสามารถซื้อวัว และซื้อบ้านตามที่เขาได้ใฝ่ฝันถึง แต่ปาโปนไม่ได้พอใจด้วยเลย ในทุกสิ้นวันเขารู้สึกปวดร้าวไปทั้งแขน หมดเรี่ยวหมดแรง เขากำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้นในการทำเงินให้มากขึ้น แล้ววันหนึ่ง ปาโปนก็คิดขึ้นมาได้ เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากน้ำตกบนภูเขาส่งไปยังหมู่บ้าน โดยท่อส่งน้ำนี้เขาสามารถนำน้ำสู่หมู่บ้านได้มากขึ้น โดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับไปกลับจากน้ำตกสู่หมู่บ้าน เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน แน่นอนปาโปนแบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขา และขอให้บรูโน่ร่วมงานกับเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำนั้น แต่บรูโน่กลับคิดว่ามันเป็นความคิดที่บ้าๆ สิ่งที่บรูโน่คิดถึงก็คือ สิ่งที่เงินของเขาจะสามารถหาซื้อได้ในวันนี้ และวิธีที่จะหามันให้ได้มาอย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าการสร้างท่อส่งน้ำจะทำให้เขาเสียเวลา และทำให้บรรลุเป้าหมายช้าลง โดยเหตุนี้บรูโน่จึงใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้น ขนน้ำไปกลับไปกลับถี่ขึ้น เขาแน่ใจว่าด้วยวิธีนี้เขาจะสามารถทำเงินได้มากขึ้น ปาโปนตัดสินใจสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขาเอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายและมันต้องใช้เวลาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ปาโปนรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าที่มันจะเสร็จสิ้นลง แต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา ในทุกวันปาโปนจะทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อก่อนที่เคยทำ แต่ในทุกๆวันหยุดในทุกขณะที่เขามีเวลาว่างหรือว่ามีโอกาส เขาจะทำงานหนักขึ้นเพื่อขุดหิน ขุดดินเพื่อสร้างท่อน้ำตามแนวความคิดของเขา ในเดือนแรกมันแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยบรูโน่และชาวบ้านต่างหัวเราะเยาะและล้อเลียนเขา พวกเขาล้อเลียนและตั้งสมญานามว่าปาโปนมนุษย์ท่อ ในระหว่างนี้เองรายได้ของบรูโน่ได้เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า เขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่และได้ซื้อวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่หวังไว้ วิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไป ตอนนี้เขาได้ใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้า และใช้เงินจากการทำงานหามน้ำที่เขาหาได้มา สิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักเลยก็คือ ร่างกายของเขาเริ่มงุ้มงอเหนื่อยล้าจากการที่ต้องขนน้ำอย่างหนักทุกๆวัน ใบหน้าของเขาเริ่มยับย่นและร่างกายเริ่มอ่อนล้าลง ไม่ช้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลงและน้อยลงเนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้าและโรยแรง เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนเฝ้าทำงานสร้างท่อส่งน้ำไม่นานปีแรกก็ผ่านไปก้าวเข้าสู่ปีที่สอง ท้ายที่สุดปาโปนสามารถสร้างท่อส่งน้ำได้สำเร็จเสร็จลงเขาไม่ต้องแบกถังน้ำเพื่อขนน้ำลงมาสู่หมู่บ้านอีกแล้ว ตอนนี้ปาโปนได้เงินมามากขึ้นกว่าครั้งไหนๆน้ำไหลลงมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ปาโปนไม่ว่าจะเป็นในยามนอนหลับ กิน หรือพักผ่อนในวันหยุด น้ำก็ยังคงไหลลงมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ปาโปนมีความสุขและภาคภูมิใจในแนวความคิด การยืนหยัดและการทำงานหนัก ตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อของเขาเข้ามา เรื่องราวของปาโปนและบรูโน่สามารถเทียบเคียงได้กับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของพวกเรา งานที่พวกเขาทำเปรียบเสมือนคนส่วนใหญ่ที่ทำในชีวิตประจำวัน บรูโน่ได้เงินจากการแบกถังน้ำ เขาแบกถังน้ำไปกลับไปกลับ เพื่อนำน้ำจากน้ำตกลงมาสู่หมู่บ้านเพื่อแลกกับเงินที่ได้มา และเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ เขาต้องเพิ่มจำนวนของการขนน้ำไปกลับ หรือไม่ก็ต้องเพิ่มถังที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริงของพวกเรา เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ เราจะต้องทำงานให้หนักขึ้น ทำงานเพิ่มขึ้น หรือทำงานล่วงเวลา หรือแม้กระทั่งต้องทำงานสองงานไปในขณะเดียวกัน เราเลือกเหมือนกันที่จะต้องเพิ่มขนาดถังน้ำของเรา โดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้น รับรายได้ที่มากขึ้น บ่อยครั้งที่ต้องใช้เวลามากขึ้นในที่ทำงาน เราส่วนใหญ่ใช้เวลาแลกกับเงิน เช่นเดียวกับบรูโน่ เราต่างก็รู้ว่าเราทุกคนต่างมีเวลา 24 ชั่วโมงในแต่ละวันเหมือนๆกัน และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้เวลาทั้ง 24 ชั่วโมงนั้นเพื่อทำงานเพียงอย่างเดียว ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดจะผ่านเข้ามา เมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาแลกกับเงินได้อีกต่อไป เพราะเรื่องของอายุ สุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆ เมื่อนั้นรายได้ของเราจะหยุดลง ทีนี้เราลองมาทบทวนในสิ่งที่ปาโปนทำอย่างชาญฉลาด ปาโปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีเพื่อแลกกับเงินจำนวนจำกัด แต่เขาใช้เวลาบางส่วนของเขาสร้างท่อส่งน้ำขึ้นมา เขารู้ว่าท่อส่งน้ำนี้จะทำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อน้ำของเขาเข้ามา รายได้ที่ได้อย่างต่อเนื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่โดยตรงกับเวลาที่เขาจะต้องลงมือทำงานในแต่ละวัน ปาโปนรู้ว่าสักวันหนึ่งอาจเป็นด้วยสาเหตุของอายุหรือสุขภาพ เขาอาจจะไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่มีอยู่เพื่อแลกกับเงินได้อีกต่อไป ปาโปนรู้ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิดเรื่องท่อส่งน้ำให้บังเกิดผลขึ้นมาได้ เขาก็เพียงแค่ต้องลงมือทำงานหนักเพียงครั้งเดียว หลังจากที่การสร้างท่อส่งน้ำสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ปาโปนสามารถเฝ้าดูการไหลของน้ำและทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของเขายังเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ปาโปนได้แสดงให้เราเห็นว่า เพื่อให้มีรายได้มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราไม่จำเป็นต้องเอาเวลาไปแลกกับเงินเสมอไป มันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆ แล้วคุณล่ะครับ คุณยังคงเป็นเช่นเดียวกับบรูโน่ที่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณต้องการทำเช่นเดียวกับปาโปน ผู้สร้างและคงไว้ซึ่งท่อส่งน้ำเพื่อนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย หากคุณสนใจแนวคิดในการสร้างท่อส่งน้ำของคุณเอง โปรดติดต่อกับผู้ที่มอบ VCD การนำเสนอแนวคิดนี้ให้กับคุณ คุณสามารถเริ่มสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อโอกาสที่ดีที่สุดของคุณ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ จบคลิปกันเสร็จแล้ว ได้พอได้ไอเดียเกี่ยวกับ Active Income กับ Passive Income ไหมคะ Active Income ก็คือเราต้องใช้แรงในการลาก วันใดที่เราหมดแรง เราก็จะไม่ได้เงินก้อนนั้นมา แต่ถ้าเป็น Passive Income เมื่อใดก็ตาม เราหยุดไม่มีแรง เงินก็ยังจะเข้าอยู่ตลอด แม้กระทั่งที่เราหลับ ก็ เหมือนกับว่า พอได้ไอเดียไหมว่ามันจะเหมือนกับหนังสือคุณโรเบิร์ตฮิโรซากิอะค่ะ ที่พูดเกี่ยวกับเงิน4ด้านไว้ ว่า รายได้เนี่ยมี2แบบบนโลกใบนี้ แล้วคุณโรเบิร์ตที่แต่งพ่อรวยสอนลูกที่เป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดอะค่ะ ก็ติด top chart เราก็พิมพ์ผลิตไม่แน่ใจนะคะว่ากี่ครั้งแล้ว แต่ว่าเป็นหนังสือที่ดีนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเริ่มสร้างท่อน้ำกัน หญิงไม่ได้ให้ทุกคนโลภนะคะ แต่ว่าถ้าเงินกับเรามันจบกันทำ2ปีแล้วจบ มันดีกว่าไหมคะ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องการเงินตลอดชีวิต มันก็น่าจะดีกว่า เพราะมิฉะนั้นถ้าการเงินกับคุณมันไม่จบกัน คุณก็ต้องนั่งคิดถึงมันตลอดเวลาอยู่ดี เพราะอะไรก็ตามก็ต้องใช้เงินใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่ได้สอนให้โลภ แต่ว่าให้เราเงินกับเรามันจบกันเท่านั้นเองค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันใหม่นะคะคราวหน้าไปแล้วค่ะ
หนังสือที่ขายดีตลอดกาลแต่งโดยคุณโรเบิร์ต ฮิโรซากิ พ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad นะคะ ที่จะพูดถึงเงิน 4 ด้านไว้ รายได้แบบ Active Income และ Passive Income ตัว E Employee ลูกจ้าง และก็ตัว S Business นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนี้ ก็คือจะเป็นรายได้แบบ Active Income วันใดวันหนึ่งหมดแรงก็หมดเงิน เราต้องย้ายทุกคนมาอยู่ฝั่ง Passive Income เป็นตัว B และตัว I กันนะคะ
ตั้งแต่พ่อรวยสอนลูก พ่อรวยสอนลงทุน ถ้าใครได้ติดตามทางด้านสนทนาด้านนี้ ก็คงเคยได้ยินเรื่องราวเรื่องแบบนี้มาบ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ และถ้ามีอะไรเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ค่ะ และเราเริ่มสร้างท่อน้ำกันหรือยังนะคะ คุณมีรายได้จากทางอื่นบ้างหรือเปล่าคะ หรือยังมีรายได้อยู่แค่ทางเดียว วันนี้โชคดีนะคะที่เราได้เจอกัน หวังว่าคุณจะหา ช่องทาง ส่งท่อน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ